สวัสดีค่ะ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ เป็นช่องที่อ่านไพ่นะคะ จากผู้ที่ทำภารกิจจิตวิญญาณจักรวาลนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีหัวข้ออะไรเข้ามาในจิตระหว่างที่สับไพ่กรีดไพ่ทำสมาธิร่วมกันนะคะ ชมสดย้อนหลัง Timeless ปีใดพศใดก็ได้นะคะ เราฟังเป็นองค์ความรู้ guideline แนวทางเป็น keyword ข่าวสาร รับสารระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างเรานะคะ ร่วมดาวโลกดาวเคราะห์เดียวกัน และจักรวาลครอบครัวทางจิตวิญญาณของเรานะคะ จะสื่อสารอะไรกันผ่านไพ่นะคะ ขอดูหัวข้อกันสดๆตอนนี้เลย คลิปนี้หัวข้อจะเป็นอะไรนะคะ ขอทำสมาธิก่อนนะคะ สูดลมหายใจค่ะ เพื่อเชื่อมต่อกับ Higher Self ของตัวเอง ระหว่างฟังนะ ฟังด้วยจิต Higher Self จิต Inner Self ก็ได้นะคะ วางตัวตนอีโก้อัตตาของเราลงไป เอาไว้ใช้ทำภารกิจทางโลกก็พอนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ จะได้ไม่เป็นมโนกรรม เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อกัน วันนี้เราจะสื่อสารกันด้วยหัวข้ออะไรคะอืม มีมาละคำว่าเรียนรู้ เรียนรู้อะไรเอ่ย ขอ keyword มาเรื่อยๆ ขอ Higher Self ผู้อ่านสื่อสารกับผู้อ่านก่อนนะคะ สดๆ เนาะ สดๆ เรียนรู้ เรียนรู้อะไรเอ่ย ดูซิว่าในจิตของทุกคนที่เชื่อมต่อกับ Higher Self แล้วคุณจะมี keyword อะไร ระหว่างดูผู้อ่านกรีดไพ่นะคะ เรียนรู้ การเรียนรู้ การเรียนรู้ ไม่สิ้นสุดเหรอคะอ่าในจิตผู้อ่านมี keyword นี้กำลังเรียงเป็นคำพูดให้อยู่ channeling ให้อยู่ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ไม่รู้ไพ่จะเล่าอะไร อ่านตามความหมายและหน้าไพ่ และสารที่ได้รับมาค่ะ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ขอดูพลังงานของคุณ พลังงานของคุณ โอ้โห การเรียนรู้สองไม้เท้าค่ะ คือการสมดุลความรู้ สมดุลการกระทำ สมดุลแผนการชีวิตอะ เหมือนมีการวางแผนอยู่ เตรียมจะไปไหน ทำอะไร ทำภารกิจหรืออะไร มีการวางแผนจะทำ อืม สองไม้เท้าและสองเหรียญ เพิ่งเห็นมัวแต่มองสองไม้เท้านะคะ ว่าเปิดออกมาเป็นสองไม้เท้าสองเหรียญ คุณมีการวางแผนจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตัวเองและการเงิน การเงินตัวเอง สุขภาพคือจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตนั่นเอง คุณพร้อมที่จะลงมือทำละ ตื่นรู้มาละ เรียนรู้มาละ เริ่มจะเข้าสู่ระบบการวาดแผนวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ความสว่างในชีวิต The Star ความหมายคือความหวัง การส่องแสง ส่องทาง เปล่งประกาย การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับจิตใจอันลึกๆ เหมือนเรามองท้องฟ้าเราเห็นดวงดาวเราไขว่คว้าไม่ได้เราจับไม่ได้เราไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างมันดูเยอะไปหมด นั่นแหละ คล้ายๆกับเราหลับตาลง เราเห็นความมืดบ้างสว่างบ้าง เรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่เราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างมีเป้าหมายดวงดาวคือความหวังเป้าหมายที่จะไปให้ถึงไขว่คว้าดวงดาวมองเห็นดวงดาวอะไรแบบเนี้ย แต่ในมือเราระหว่างทาง มีถ้วยสองใบ เทน้ำ ตักน้ำเทน้ำอยู่แบบนี้ เกี่ยวกับเรื่องของ ความสมดุล เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณอารมณ์ความรู้สึก ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมาย ความหวังนะคะการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดหัวข้อวันนี้กำลังจะสื่อสารเรื่องของ เป้าหมายที่คุณเห็นไว้แล้วในจิตวิญญาณของคุณ อาจจะไม่ใช่เป้าหมายทางโลกก็ได้ หรืออาจจะเป็นเป้าหมายคล้ายกันหรือเป้าหมายเดียวกันก็ได้ สุดท้ายเป้าหมายที่คุณวางไว้ในจิตวิญญาณของคุณ คุณมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ อย่างไม่สิ้นสุด คุณไม่ได้มาทำอะไร ที่มันต้องยากเย็นหรือทุกข์เลย จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิดก็ได้นะคะ แต่เราไปถูกหลอก หรือไปวิ่งตามกระแสทางโลกจนเราคิดว่าภารกิจมันต้องอยู่ในโลกทางโลก แต่จริงๆงานภารกิจสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และทำจริงๆอยู่ในจิตใจ อารมณ์ความรู้สึกของเรานั่นแหละค่ะ อืม เพราะฉะนั้นการ มาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง มันกำลังจะจุดประกายคุณส่องแสงให้คุณได้เห็นอยู่นะคะ ว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดเนี่ย คุณต้องเรียนรู้ไปทำไมเรียนรู้เรื่องอะไร การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ราชาไม้เท้า คุณมีวัตถุประสงค์บางอย่าง เป้าหมายวัตถุประสงค์บางอย่างที่คุณจะต้องมาเติบโต ราชาคือราชา เติบโตปกครอง มัสคิลีน ไม้เท้าคือการ สร้างสรรค์ การทำการ action คุณมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการ action ค่ะ คุณไม่ได้มานิ่งดูดาย มาซึมเศร้า มาหงอยเหงา มาไหลตามกระแสโลก ไม่รู้ว่าฉันตัวตนคือใคร ฉันตัวจริงคือใคร ไม่รู้อะไรเลย ห่อเหี่ยวไม่ใช่แล้วนะ หมดเวลาเหล่านั้นไปแล้วนะคะ การเรียนรู้ที่คุณเรียนรู้มาได้เวลาที่คุณจะต้อง ลุกขึ้นมา บัญชาการ วางแผน ส่งต่อ หรือคุณจะต้อง create สร้างสรรค์บางอย่างให้กับตัวเองอะค่ะ ให้คุณลุกขึ้นมาเป็นราชาถือไม้เท้าในชีวิตตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ผู้ชายที่เติบโต แอล จี บี ที คิว ที่กำลังเรียนรู้สีสันของชีวิต เห็นไหมคะ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด แต่คุณจะต้องเอาสิ่งที่คุณรู้มา วาดวาดเส้นทางต่อไปทำตามดวงดาว ไกด์นำทาง แสงนำทางทำตามจิตวิญญาณทำตาม วัตถุประสงค์ที่เรา มาเกิดเพื่อจะทำอะไรจริงๆ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดกำลังจะบอกคุณว่า คุณมาเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลง ความ กลัวต่างๆเด็กถือ ดาบ เด็กถือดาบคือสัญชาตญาณของคุณการตัดสินใจเชื่อมั่นในตัวเองนะคะการต่อสู้กับอุปสรรครวมๆแล้วก็คือความกล้าหาญความไม่กลัว ต้องออกจากความกลัวให้ได้ ออกจากเกมไม่ต้องไปเล่นเกมไม่ต้องเป็นตัวละครแต่คุณเริ่มต้นขึ้นมาใหม่เป็นเด็กใหม่เป็นผู้น้อยคนใหม่ ทำงาน อาชีพหรืออุปสรรคชีวิตอะไรต่างๆอ่ะเคลียร์พลังงานเก่าๆพลังงานกลัวๆออกไป นะคะพลังงานอุปสรรคออกไปคุณกล้าหาญขึ้นมาดูท่าทางการยืนสิ มีความแบบพร้อมตั้งรับแต่ก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ เราจะไม่ใช้ชีวิตเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ได้หมายถึงแก่แบบกายสภาพแก่เนาะแต่เราใช้ชีวิตเหมือนคนแก่ที่แบบวันๆเอาแต่ทุกข์เอาแต่เครียดเอาแต่ ซีเรียสจนชีวิตหมกไหมเรามาอิสระบ้างสิสนุกกับอายุที่มากขึ้นสนุกกับอายุที่น้อยสนุกกับประสบการณ์นะคะมีความกล้าหาญที่จะ ใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง เรากลัวการใช้ชีวิตหรือเปล่ากลัวการขยับทำอะไรหรือเปล่า กล้าหาญในการใช้ชีวิตของเราบ้าง การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด อืมในอดีตเคยทำอะไรไม่ถูกต้องเอาไว้ ปักจิตปักใจอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเจ็ดดาบความหมายของเจ็ดดาบก็คือ ขโมยผิดกฎหมาย สิ่งที่มัน ทำมากมาย ทำแทนคนอื่นทำมากทำเยอะทำไม่ไหวก็ฝืนทนทำสิ่งที่เราปกปิดความลับในใจความคิดทุกๆของเราความหมายของเจ็ดดาบเนาะ ส่วนความหมายหน้าไพ่พลังงานนี้ก็คือ ถึงเวลาที่ต้องออกแล้วนะวิ่งออกมาค่ะอะไรที่ไม่ดีวิ่งหนีเลยอะไรที่มันผิดทางผิดกฎหมาย bye bye มันออกมาไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องไม่ต้องลังเลไม่ต้องยึกยึกยักยัก ล่ำลามันซะแล้วเดินออกไปค่ะหรือถ้าเราเคยทำผิดทำพลาดทำอะไรไม่ดีแบบ ผิดศีลธรรมอยู่นะคะต้องหยุดแล้วต้องหยุดแล้ว นะคะเพราะไพ่นี้ออกมาเป็นไพ่เตือนมากกว่าแต่เตือนดีๆถ้าใครพลังงานไม่ตรงไพ่นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวพลังงานโดยรวมนะคะเป็นการเตือนให้เราออกมาได้แล้วอย่าจมอย่าเกรงใจอย่ากลัวนะคะเนี่ยให้กล้าหาญในการใช้ชีวิตบ้างไม่ต้องไปให้ใครครอบงำชีวิตเรานะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เรามาเกิดมาเพื่อเรียนรู้ความทุกข์นี่แหละค่ะ เราเกิดมาเพื่อเป็นลูก เป็นบ่วงของพ่อแม่ พอเราโตขึ้นมาเราก็ผิดพลาดชีวิตไปสร้างบ่วงของตัวเองมีลูก หรือเรามีลูกด้วยความรักตั้งใจ หรือเราผิดพลาด สุดท้ายทุกอย่างคือบ่วงพันธนาการ พอเราเข้าใจจุดนี้เราอย่ามองมันแง่ลบ มันทุกข์ มัน มันแย่ ความรักคือทุกข์ในโลก ความรักคือความรักค่ะ ทุกข์คือทุกข์ค่ะ อย่าเอาความรักมาเป็นทุกข์ในโลก อย่าให้กรอบของคำพูดใครอะไร มาปรุงแต่งแต่งเติมบิดเบี้ยวบิดเบือนสร้างความกลัว สร้างพันธนาการเชิงลบ อย่าไปคิด ความคิดคือปรุงแต่ง เรามาเกิดวนเวียนว่ายตายเกิดเพราะความคิด เพราะฉะนั้นการตื่นรู้ครั้งนี้การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด เรียนรู้กับความคิดตัวเอง วันละเจ็ดหมื่นเรื่องแค่นี้เราก็เรียนรู้ไม่สิ้นไม่สุดแล้วจริงๆเห็นไหมคะ และยิ่งการกระทำของเราที่เกิดจากความคิดความรู้สึกวิบากกรรมเก่าๆ ปมเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ขุดกันไม่มีที่สิ้นสุด บางคนไม่กล้าขุด ไม่ยอมทำปม ไม่ยอมขัดเกลา ไม่ยอมแก้ไข ก็จะตื่นรู้ เออช้า หรือว่าแบบเจอบททดสอบซ้ำๆ จนกว่าจะตื่น จนกว่าจะเข้าใจว่าเรานี่แหละเป็นคนคิด เรานี่แหละเป็นคนดึงดูด เรานี่แหละจะต้องแก้ไขตัวเองเป็นอันดับแรก เป็นพลังงานคำเตือนสองใบ แต่เป็นคำเตือนเชิงบวกนะ ให้เราออกจากสิ่งไม่ดี ให้เราหลุดออกจากกรอบความคิดทางโลก ความเชื่อลัทธิศาสนา ความหลอกลวง เราความเป็นจริงแล้วเราเป็นจิตวิญญาณพลังงานที่มาอาศัยกายมาเกิดเท่านั้น มาอาศัยโลกนี้ในการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตทั้งทุกด้านอะทั้งบาปบุญดีไม่ดี นะคะ จงยอมรับ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดคือจงยอมรับและเปลี่ยนปมปัญหาให้เป็นความสุขค่ะ ความสมหวังค่ะ จิตใจดีๆค่ะ พอเราจิตใจดีสุขสมหวังได้ด้วยตนเอง เราก็จะแบ่งปันคนอื่นได้ จิตใจเราจะสะอาดและพร้อมแบ่งปันให้ผู้อื่น ผู้อื่นรับไปแล้วเขาก็จะได้รับจิตใจดีๆ ความรู้สึกดีๆ เขาก็จะพัฒนาต่อๆไปนะคะ เป็นคลื่นความถี่ เป็นกฎแรงดึงดูดค่ะ ถ้าใครที่อยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว อยากมีการแต่งงานอ่ะ เรากลับมาเยียวยาจิตใจของเราให้เป็นอัศวินที่ถือถ้วย เป็นอัศวินที่เยียวยาใจตัวเอง เป็นอัศวินที่ต่อสู้มาเยอะแล้วสุดท้ายชนะพักรบ หยุดรบ กลับมารักษาใจตนเองได้นะคะ รักษาเยียวยาใจตนเองให้เป็นที่หนึ่ง รักตัวเองให้เป็นที่หนึ่ง นะคะ ไพ่พลังงานของคุณออกมาอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมุนเวียนหมุนวนเป็นทุกภพทุกชาติมันไม่พอ มันหมุนเวียนหมุนวนทุกปี ทุกเดือน ทุกวัน ทุกวินาที เพราะฉะนั้นกลับมาสนุกสนาน กับการเรียนรู้หมุนวนหมุนเวียน ไพ่สองเหรียญคือการสมดุลเหรียญคือตัวตนอัตตาอีโก้หรือการหมุนวนแบบ infinity คือการหมุนเงิน ชีวิตหมุนวน ชีวิตหมุนเวียนแบบสนุกไหม คุณสนุกกับมันหรือเปล่า หรือคุณทุกข์ คุณเครียด คุณจม หรือคุณเป็นแบบผู้ชายคนนี้ในภาพที่สมดุลแล้ว ฉันมาวนเวียนกับสิ่งที่ฉันถืออยู่ในมือเนี่ย จะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้ตัวเองก็ได้สุขภาพก็ได้การงานการเงินก็ได้ มันหมุนวนอย่างนี้อยู่แล้วเราสนุกกับการหมุนวนเถอะค่ะ เราอย่าไปให้การหมุนวนมันผูกรัดเราทำร้ายเรา เพราะมันต้องหมุนวนอยู่แล้วมันไม่หมุนไม่วนไม่ได้ การสื่อสารทั้งหลายทั้งปวง คุณจะดึงดูดมาหรือคุณจะสื่อสารได้เอง หรือสถานการณ์ถ้าทางโลกเนี่ยอันนี้คือการเรียนการทำงานการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการไปต่างประเทศ ถ้าทางจิตวิญญาณคือการสื่อสารค่ะ การประชาสัมพันธ์ข่าวสาร คุณรับข่าวสารอะไรเข้าถึงคุณบ้างตอนนี้ toxic ไหมกิเลสราคะไหม feed อะไรที่มันเข้าหาคุณมาก ปัดออกบ้าง เลิกเสพบ้างหรือข่าวสารจากจักรวาล ข่าวสารดีๆ ข่าวสารพลังงานเชิงบวกที่จะพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวคุณขึ้นมาให้เป็นแปดไม้เท้า พัฒนาตัวเองขึ้นไป พาตัวเองไปในทางที่พัฒนา ปิดสุดท้ายที่เก้าเหรียญค่ะ การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด คุณเป็นคนที่สำเร็จได้ คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ คุณเป็นคนที่ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้ คุณเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า ความเชื่อความศรัทธาของคุณ พาคุณไปยังเส้นทางที่คุณเชื่อ ที่คุณคิด ที่คุณศรัทธาและลงมือทำ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนทั้งระบบ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนความรู้สึกใหม่ เปลี่ยนพลังงานการลงมือทำใหม่ ไปในทางที่เราต้องการสิคะ ต้องการมั่งคั่ง ร่ำรวย มีกินมีใช้อยู่ได้ มีชีวิตที่สุขสมหวังสมบูรณ์ คุณสามารถคิดใหม่ ทำใหม่ สร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยมือของคุณเองด้วยจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเรียนรู้ลงมือทำและเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ เราจะเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆด้วยเหมือนไพ่ใบนี้เลยเข้าใจหัวข้อละ มันหมุนเวียนหมุนวนเรียนรู้เรื่องเงิน ทำงานหาเงิน ได้เงินมาเสียเงินไป ชีวิตความสัมพันธ์ครอบครัว การได้การรับอู้ทุกอย่างหมุนวนหมดเลย หมุนวนแบบสมดุลหรือหมุนวนแบบขาดแคลนนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด จงเติบโตจากการเรียนรู้ของคุณเอง จงเติบโตมั่นคงจากการเรียนรู้ของคุณเอง จงมีชีวิตที่ดีจากการเรียนรู้ของคุณเองที่ไม่มีสิ้นสุด พัฒนาเรื่อยๆ เรียนรู้เรื่อยๆ ด้วยชีวิตปัจจุบันของเรานี่แหละค่ะ การเติบโต การแก่ขึ้น การเสื่อมลง การชรา อะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องเรียนรู้มันไปนะคะ แล้วทำภารกิจจบภพจบชาติ นิพพานกลับซอสกลับดาว แล้วแต่คุณ แล้วแต่ความเชื่อ มันก็มีทั้งถูกหลอก มีทั้งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นสุดท้ายเป็น we are oneness ทุกอย่างคือหนึ่งเดียวกัน มาจากแหล่งพลังงานเดียวกัน กลับคืน จิตสำนึกเดิมแท้ของเราให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ